ครับผมสวัสดีครับ ชุดนี้ย้ายจากกล่องนะครับ จากกล่องเอาขึ้นมาข้างบนกรงอนุบาลนะครับ ชุดนี้เป็นสาเด็กเสิร์ฟ กับ แม่สายสมิสุวรรณนะครับ ที่มี สายรัด คอนะครับ แล้วก็ที่ไม่มีสายรัดคอจะเป็น แม่ปฏิวัติฟาร์มกับสายแสบนครบาลนะครับ สาเด้งนะครับ ชุดนี้ก็ย้ายขึ้นกรงมา ได้อยู่2 วันนะครับ เริ่มไม่หัดกินข้าวท่อนนะครับ ผสมอาหาร ก็ยังผสมน้ำอยู่ นิดนึงนะครับ ให้มันกินง่ายนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ใกล้ลงดินได้ละ ก็ เดี๋ยวรอแบ่งปันกันในรุ่นหนุ่มๆไปดีกว่านะครับ พวกชุดเล็กที่พี่ๆถามเข้ามาก็ยังนะครับ บางชุดก็ ยังไม่ได้แบ่งปันกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นชุดแรกนะครับ กลัวไปแล้วเสียเวลานะครับ ตอนนี้ส่วนมากจะเป็นชุดแรกนะครับ เพราะว่าเอาสาเด็กเสิร์ฟกลับมาทำใหม่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ บำรุงแล้วก็ นำแม่สายปฏิวัติฟาร์ม ใส่ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีก5แม่นะครับ ที่จะทำกับสายเด็กเสิร์ฟ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ ก็มีของสาย สบุญรักษา แล้วก็สาย จังเตะนะครับ กลางคืนก็คุมแต่มุ้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนแล้วนะครับ กลางคืน คุมมุ้งกันยุงอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็ต้องเปิดไฟนะครับ หน้าหนาวหน้าฝน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับ